สวัสดีครับช่องบ่าวเดชครับ นี่คือความเคลื่อนไหว ของ บริเวณจัดงานนะครับ เนี่ยตอนนี้ตั้ง ขาตั้งไว้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งอะไร
จอดก็เศร้า
ขายอ้อขายเสื้อนะครับ ครับผม ปีนี้จะตามเชียร์
ห้าเก้าห้าเก้า
ยังอยู่ที่เดิมเนาะ
อันนี้ทางเขา
อ่าจะตามเชียร์ นะจะไปตามไปถ่ายไปถ่ายคลิปให้ โอเค เห็นแล้วลำลำไม่เหมือนใครสุดยอด ตามเชียร์นะเที่ยวนี้ตามเชียร์เดี๋ยวดูมาลัยให้ด้วย
ได้ครับ
โอเคโอเคอ่าโอเคขอให้เจริญรุ่งเรืองวันนี้มาไหว้ใครมาไหว้ครูใช่ไหมโอเค
แม่นค่ะอ๋อของพี่เนาะ พอดีเพิ่นสิเฮ็ดเป็นทางเขางานนะคะ
หนูไปหนูไปตั้งกล้องไว้ตรงนู้น เอากล้องไปตั้งตั้งขาขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนนะตรงหน้านู้นน่ะ นู้นน่ะตรงหน้านู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะตรงที่คนจะมานะเดี๋ยวพี่ไป เออนู่นน่ะตรงที่ backdrop มันเห็นไหมดำๆ อ้าวสวัสดีครับ
ดีอีกแล้ว
ไปไปไหนไปไหนล่ะ ฮะ อ้าวตามพ่อการชัยนี่แล้วงั้นน่ะ ความเคลื่อนไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว เก้าโมงครึ่งเที่ยงครึ่ง มอว่าเขาจากรถ
ไปแสดงที่ไหนคนแรกอีก
วัดพระธาตุ วัดพระธาตุสามแก่น
อ๋อได้ได้ ได้ยก เข้าห้อง
ครับไปพัก
เก้าโมงเลิกเที่ยงได้ยุด เก้าโมงเลิกเที่ยงได้อยู่
ขึ้นป้ายน้องอิงครับ
เพราะว่าหนูมีงานบ่ายสองอยู่มัดจางเดินมาท่าน เก้าโมงถึงเที่ยง
เก้าโมงถึงเที่ยงได้
เก้าโมงไป
ราคา
ครับผมนี่ก็เป็น บรรยากาศคร่าวๆนะครับของ ยกอ้อยอ
บรรยากาศครับกำลังขึ้นป้ายนะครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ น้องอุ๋งอิ๋งครับ
เข้ามาร่วมงานกันครับผม
เสื้อจ้ะเสื้อเสื้อ
ขายเสื้อ
เลยขายตัวละ
แจกกระแจกขายกับขาย
แจกกระแจกขายกระขาย แต่ล่ะไม่ตายป่ะนี่ ลงป่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้ค่ะให้สอบปูมันมาปูโตก่อน
ขึ้นแล้วครับป้ายชื่อ ขายเชือกขายอ้อนะครับ สถานที่จอดรถ สบายสบาย
แต่ก่อนเขาเนี่ยมามาตอนนี้บ่เขาผีเข้ามาหมอลำหลายๆ
แม่นครับ
ตรงนั้นบ่หน้าตรงนั้น
แม่นครับ
ที่เขายาง
ทาง
เขายางมาตรงนี้เออเออเขาจอดญี่ปุ่นแล้วเขายางของนี่ จ้า
มาแล้วครับ เอฟ ซี นี่ครับขึ้นป้ายขายอ้อนะฮะตรงนี้ สวยงามครับป้ายขายอ้อ ที่นั่งดูนะครับตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้จะวางเก้าอี้แดงสามร้อยตัวนะครับนี่นะฮะบริเวณนี้นะครับ มาก่อนจองก่อนครับ ใครมาก่อนจองก่อนนะข้างหน้านี้เป็นเก้าอี้แดง สามร้อยตัวครับ
มานี่แล้วไปแลกไหน นะ ผมกำลังจะไปแลกร้านกาแฟครับ เดี๋ยวมันจะได้โบโก้เนี่ย
ซื้อกาแฟไปแก้วนึง เท่าไหร่คะ
วันนี้เห็นหลายคนแล้วนะฟ้าใสกล้องสมุดวันนี้มาไหว้ครูนะครับ
เนี่ยค่ะจังไดเดี๋ยวจะค่อยเอาปรึกษากันแล้วค่อยงงรอบนึงแล้วค่ะเดี๋ยวทานพอกันได้ก็ได้
อ๋อ
อ่า
ขาบอขาบอยังหลอกกลับมา
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยวจะพิมพ์ไปในแชทพอกัน
โอ้ จากแม่อะไร
ค่ะ จ้า
อ๋อแม่ครูพลังเงียบจือซอยเนเดอร์
ค่ะ อ๋อแม่
จือซอยเนเดอร์
จ้ะ ได้
แม่ครูพลังเงียบ
ขอบคุณครับขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับผม
ค่ะ อีหลาว่าท่านมากับมาแล้ว
มาเหนียว
มาแล้วมาแล้วโอ
โอ้ ขอบคุ้ณครับ
ย
พอการ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม
บ่ได้ แทบช็อก
ครับครับโอเคนะครับขอบคุณครับสาธุ
ค่ะโอ้ยบ่ท่าน
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะครับผม ครับผมเมื่อคืนในเมืองไหลสดป่ะ
บ่เบิ่งจังได
ม่วนไร
เอฟ ซี พลังเงียบเนาะต้องบ่พลาดเนาะ
พลังเงียบสุดยอดพลังเงียบแต่ไม่เงียบนะครับผม
ต้องเบิ้งนี่แหละบ่พลาด แต่ไม่เงียบ
พลังเงียบแต่ไม่เงียบขอบคุณนะครับ
แม่น
อ่า
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะครับผม
โอเคเราเป็นเบิ้ง
มามาเขาเริ่มเขาเริ่มประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง
มามามาโอ้
อยู่ขอน
มาเลยครับ
อยู่ขอนแก่นป่ะคะอยู่อำเภอใด
ครับผม มามาเลยมาเลย
ในเมืองเลยป่ะคะ
ค่ะอยู่ในเมืองอยู่แถวนนทันเหรอคะ
อ๋อโรงพยาบาล
โอ้
วัน
นนท
ครับผม
ท่าน
ตอนมาบ้านดอนบุมก็ได้ไปหาพ่อการ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเอาให้แม่หน่อยจัดการได้เลยเด้อครับขอบคุณครับผม
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ อีหลาพัฒนมากับหมาแล้วหมาแล้วการใช้กับหมา
อ่ะเห็นบ่ล่ะ มาแล้ว สาธุโอ้ยคนลุก
แล้ว ขนลุก
หาเด็กด่ะ
หมานหมานแล้ว
มาแต่เช้าเลยครับ ว่าบุญไหมครับครับผม
จ้างบ่ละรถแห่ก็ได้
ผมถึงจอดรถแล้วก็ยังก็ไม่ได้ครับผมครับผมไม่ได้ไป
ตัวไซส์ไหนบ้าง ไซส์ไหนเลย
สุดยอดเลยครับตอนนี้ก็ อุ้ยหอน
อืม
อ้าว
เอา L X L
สำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกรกฎาหนังขายออกครับสวัสดีครับ